พร้อมนะครับ วันนี้ทางชมรมช่วยเหลือเหยื่ออาชญากรรมนะครับ ร่วมกับกรมคุ้มครองสิทธิและเสรีภาพกระทรวงยุติธรรมนะครับ พาผู้เสียหายนะครับญาติของผู้เสียหายคือเป็นพ่อแม่นะครับ แล้วก็สามีแล้วก็พี่สาวของนางทิพย์สุดาพาสุขนะครับ ผู้ต้องหาที่ตกเป็นผู้ต้องหาในคดีร่วมกันฉ้อโกง หจก.ห้างทองแม่ทองใบสาขาเดอะมอลล์งามวงศ์วานนะครับ เพื่อมาขอคำปรึกษาแล้วก็มาร้องขอความเป็นธรรมท่าน ผู้การนรบุญนะครับ แน่นหนานะครับ เพื่อขอความเป็นธรรมในคดีนี้ เนื่องจากว่าน้องเขาเนี่ยจากตามที่ทางชมรมนะครับ ได้ตรวจสอบแล้วเนี่ย ยืนยันว่าไม่ได้เป็นผู้กระทำความผิด และก็ไม่ได้มีส่วนรู้เห็น ในการกระทำความผิดในครั้งนี้นะครับ
เหตุการณ์เป็นไงครับลองเล่าคร่าวๆได้ไหม
ก็เหตุการณ์เกิดขึ้นเมื่อวันที่ 17 มกราคม ปี 57 นะครับ เวลาใกล้เที่ยงก็น้องทิพย์สุดาเนี่ยขี่มอเตอร์ไซค์รับจ้างอยู่แถวพระราม 4 ระหว่างนั้นเขาได้ไปส่งผู้โดยสารที่ตลาดคลองเตย ตรงกรมศุลกากรนะครับ ขากลับเนี่ยที่จะมาวินมอเตอร์ไซค์ที่เขา จอดอยู่ที่หน้าอาคารศิริรัตน์นะครับ ตรงอาคารธนาคารไทยพาณิชย์นะครับ สาขาศิริรัตน์เนี่ยก็มีผู้โดยสารคนหนึ่งเรียกเขาจอด ว่า ให้ช่วยไปส่งที่โรงพยาบาล เนื่องจากว่าเขาป่วยไม่สบายนะครับ พอน้องเขาไปส่งผู้โดยสารคนนี้ผู้หญิงเนี่ยที่โรงพยาบาลศิริรัตน์เนี่ย ผู้โดยสารคนดังกล่าวก็บอกว่า ระหว่างที่เขารอหาหมอเนี่ยก็อยากจะให้น้องเนี่ยช่วยเอาเช็คไปเข้าบัญชีให้หน่อย ตามรายละเอียดที่เขาเขียนไว้เรียบร้อยแล้วให้ไปยื่นที่เคาน์เตอร์นะครับ ระหว่างที่ บอกให้น้องเขาเอาเช็คไปเข้าบัญชีก็ขอเบอร์โทรศัพท์น้องเขาด้วย เพื่อตรวจสอบว่าน้องได้เอาเช็คเข้าบัญชีหรือยังนะครับ หลังจากที่น้องเข้าไปที่ธนาคารไทยพาณิชย์นะครับ สาขา อาคารศิริรัตน์นะครับ คนร้ายก็ได้โทรไปที่โทรศัพท์น้องเขาตอนที่อยู่หน้าเคาน์เตอร์ธนาคาร น้องก็บอกว่าได้เอาเช็คเนี่ยเข้าบัญชีเรียบร้อยแล้วเดี๋ยวจะกลับเอา ใบเปอินไปให้นะครับ เพื่อไปรับค่าจ้างจำนวน200 บาท ตามที่คนร้ายได้จ้างไว้ ก็ทั้งหมดก็มีแค่นี้ ครับรายละเอียดนะครับ ทองแม่ทองใบนะครับ ก็ทราบชื่อแล้วแต่พนักงานสอบสวนก็ยังไม่ได้ดำเนินการอะไรทั้งสิ้นนะครับ คนที่ไปรับทองคำที่ห้างทองแม่ทองใบนะครับ ก็มีหมายจับแล้วก็ยังไม่ได้ดำเนินการติดตามจับกุมนะครับ แต่ไปมุ่งเอาแค่คนขี่มอเตอร์ไซค์รับจ้าง แต่เพียงคนเดียวนะครับ ในขณะนี้
หมายจับผู้ต้องหาตัวจริงออกกี่คน
ตอนนี้น้องเขาอยู่ไหนครับ
มีหมายจับเฉพาะน้องสองคนก็คือคนที่ไปรับทองคำกับน้องทิพย์สุดาพาสุขเท่านั้นเองสองคน ส่วนเจ้าของเช็คยังไม่โดน แม้กระทั่งออกหมายเรียกเลยครับ
อืม
ทั้งที่จริงแล้วเนี่ยคนร้ายกลุ่มนี้เคยไปก่อคดีที่สภ.บางพลีนะครับ เมื่อปี 55 และใช้วิธีการเดียวกันนะครับ กับวิธีการที่ไปหลอกร้านทองแม่ทองใบครั้งนี้ที่เดอะมอลล์งามวงศ์วาน ก็เป็นคนร้ายชุดเดียวกันที่ทางชมรมก็พิสูจน์ทราบได้อย่างชัดเจนแล้ว
เนี่ยต้องการขอให้ปอช่วยเหลือผมก็บอกถ้าอย่างนั้น จะมาก็มาได้เพราะว่าหน้าที่ของตำรวจเราอยู่แล้วที่จะต้องดูแลให้ความเป็นธรรมนะกับคนที่ได้รับความเดือดร้อน โดยเฉพาะยิ่งฟังคร่าวๆเนี่ยทางเนี้ยไม่รู้อิโหนอิเหน่เลยนะคนที่ รับค่าจ้าง200เนี่ยต้องมาติดคุกนานขนาดนี้ผมก็น่าว่าน่าเห็นใจแต่ทีนี้ในทางเยียวยาหรือในทางการแก้ปัญหาเนี่ยมันก็มีอยู่ว่าขณะนี้สำนวนเนี่ยถึงอัยการแล้วนะฮะผมก็ต้องดูข้อเท็จจริงต่อไปว่า ถ้าสมมุติว่าปอจะเอาสำนวนมาสอบสวนฝ่ายเดียวก็ต้องขออนุญาตตรจะทำได้ทันหรือไม่อย่างไรนะฮะหรือสองผมอาจจะทำหน้าที่เหมือนกับเป็นที่ปรึกษาทางครอบครัวเนี่ยว่าถามท้องที่แล้วว่าถึงไหนแล้วนะฮะสำนวนถึงไหนแล้วแล้วสอบใครไปบ้างแล้วทำไมถึงไม่ได้ออกหมายจับคนเจ้าของเช็คอะไรต่างๆเหล่านี้นะฮะเดี๋ยวผมจะทำหน้าที่ตรงนี้ให้ก่อนนะครับ ทางกรมคุ้มครองสิทธิ์มีอะไรไหมครับ
ครับในส่วนของกรมคุ้มครองสิทธิและเสรีภาพนะครับซึ่งตอนนี้ได้รับมอบหมายจากพันตำรวจเอกดร.นรัตน์
ครับ
เศวตนันท์นะครับให้มา ประสานงานเกี่ยวกับเรื่องนี้นะครับก็กรมก็มีภารกิจเกี่ยวกับรับเรื่องร้องเรียนร้องทุกข์นะครับของพี่น้องประชาชนนะฮะแล้วก็ทางกรมก็จะมีที่ปรึกษากฎหมายนะครับในการให้คำปรึกษา ข้อกฎหมายต่างๆนะครับแล้วก็สมมติว่า กรณีนี้พนักงานอัยการสั่งฟ้องแล้วก็มีจำเป็นต้องใช้หลักประกันในการประกันตัวนะครับทางกรมก็มีกองทุนยุติธรรมนะครับในการช่วยเหลือหลักประกันเงินสนับสนุนเงินหลักประกันตรงนี้ครับ